เดี๋ยวจะเฝ้าออกแล้ว
เอ๋
อ๋อในเกลว่าเป็นหยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุก
ดีแล้วเจ้าอะไร
มีเวลาจำกัดเลยมีเวลาจำกัด
คนทุกท่าน มื้อนี้ พี่น้องคะ
กิน
เมนูเด็ด
หมูเด้ง
เออ
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งเนี่ยมันห่อนเนาะ
หมูดิบกา
เฮาเป็นคนปรุงอันนี้บ่ทันสุกดีเลยลูก
นี่แหละครับกรอบนุ่ม
หมูนี่เขาเรียกว่าละลายในปาก
โอ้ยหมูนี่ละลายในปาก
เออ
ใช้อะไรน้ำจิ้มอ่ะเอาไปใส่ละ
เจ้า เอาสั่งเบิ่มน้ำจิ้มนี่
โอ้จากนี้เหนือของคนซัว อ้ายมันคนซัวอ้ายมันคนเลว
นี่
บ่แม่นคนโง่เลย
วันนี้อยู่กับพี่ช่างใหญ่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้พี่ช่างใหญ่แวะมา หา หัวหน้าจร๊ยมาหาทีมงาน มากินกับแก้มฝีมือเจ๊พึ่ง
ทางผ่านเขาซื้อดอกวะ
โอ้ยสิทางผ่านจังไดเพิ่นเล่ากับเขามาแล้วสันก็ดีใจแล้วเนาะ แซ่บบ่ไอ
อืม
เป็นได
นุ่ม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 
มันที่มันบ่แม่นซีฟู้ด
โอ้ยสิเอาอีหยังอีกเดี๋ยวนี้
เททิมแล้วไล่ไม่ซะพี่ผงเงิน
ละลายไหมไปสัน
บ่เราอยากกินก็ซื้อรถเอาซื้อรถเต้ตัวกินเราอยากมากินกัน ใช้บึ้ง กินให้อร่อยมันต้องอย่างนี้จะบอก
ดูหัวหน้าจร๊ยเขาไอ้รับประทานครับ
นี่
เออ นี่
โอ้อย่างน้ำลายไหลดื้อ
แต่ว่าไอ้ มันมีคนหนึ่งเลย
เป็นหยัง
กูเกลียดกูขับรถอยู่ขับรถไอ้เทเลอร์มึงอะไรกูจะไอ้เดินหน้าเข้าไปกูจะถอยเสียบเลยนะ ไหนเถ้าแก่จร๊ยล่ะครับ
ผู้ใด
มันว่าจะเอามึงไปไงต่ออยู่ค่ะ
ผู้ใด โอ้
ไปโมหูกัน มันว่ามึงเป็นเถ้าแก่
ไอ้บ้องตอบมาไหน
เลยบอก พูดเถ้าแก่เขาอยู่ร้านก่อสร้างมั้งครับไปหาเอาครับไปหาเอาครับ ว่าจะให้เขาไปไอ้จกตอยูคานะ เถ้าแก่จร๊ยป้าเห็นกูเป็นคนขับรถตัวนี้ครับกูกำลังจะสตาร์ทเครื่อง พอรถมึงจอดอยู่คานี่มั้งล่ะ
โอ้ เออ
กูจะเสียบขึ้นไปทางนี้
เจ้าขึ้นไปถึงเลขพอดีเลย
เออมันก็มันมาเลยลูมาเลยบอก ไหนเถ้าแก่จร๊ยล่ะครับโอ้โห มึง
เลยเป็นคนขับรถจำ
กลับรถเลย
โอ้ย
ไอ้ เถ้าแก่มึงน่ะจะเป็นคนอีหยังเหล่าตอนนี้
อ๋อ ถ้าว่า เฉลยมันเฮ็ดเร็วถ้าว่างานมันบ่หลายนะจักไร่หรือสองไร่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเออนั่นละ
ย้ายไปเฮ็ดให้
เออ
เฮ้ยแซ่บเสยแหละเบิ่งมันคุยเอามันนั่นน่ะ นะ
มันก็เดาไม่อยู่เลย
นี่เลยเนาะ
มีอยู่ในถัง
อยู่ในถัง
เนี่ยตาถังดำนี่น่ะ
เดี๋ยวนะตา
ไปเอาไปละไป
นี่ว่า
เอามาให้พ่อเบิ่มเองไป
ไอ้นั่นนะไอ้
ผักชีผักยังกัน
ผักไอ้นั่นนะไอ้สลงสลัดผักกระเดานะ
อืม
หมออันนั้นอยู่ในถาดนี่บ้องนี่ถาดนี่ ไม้นี่ในถังดำบ้องในถังดำ
แม่มันมาจากไหนไม่รู้ว่าถ้าแกจะรวยเห็นหรอ
สะเดาน่ะ
โอ้ปวดตับไปเลยอ่ะ โอ้
เปิดตาอีหลี
บาดตัว
สะเดาอยู่ในถุงในถุง อยู่ในลังในลังเปิดดูในลัง
รถมันเป็นสตาร์ทเครื่องขึ้นได้กัน รถมันก็เลยจะ2 ปอนด์เลยเลย
อยู่ในถุงแต่อยู่ในลังนั่นแหละ
ย่างมา นี่เลย
ลังดำไปเอาสะเดามาให้พี่
ไหนเถ้าแก่จะรวยอยู่ไหนครับมัน
แตงไม่ได้ล้างใส่
โอ้ ผมเอ็นยังไงครับ โอ้เดี๋ยวรถไปไงต่ออยู่ข้านะพูดไปติดต่อไอ้เถ้าแก่อยู่หน้าร้านแล้วครับ ร้านก่อสร้างหมดแล้วครับ เถ้าแก่อยู่นั่นแหละ
เอานี่
ไอ้เบิ่มนี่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 สะเดา
ไอ้ต้นสนขอ
นั่นล่ะ
งอัน
ผมยศอ่ะ
ทำเงินมันเขาก็ติดต่อมาอยู่
เพิ่นสิตัดอันไหนต้นทั้งนานน่ะ
เห็นเขา เขาไอ้
ตัดออกเบิดเหรอ
บอกเขาเอาวินัยไป นั่นเลยล่ะ
ก็นั่นเลยวินัยละโทรมาหา ให้ตะเกะโทรมา
อืม
เห็นจะวินัยไปที่โบที่เบอยู่มึงน่ะ บอกไหน เอายังไง ที่โบที่เบอยู่ครับแต่แกตำรวจเลยละ เรื่องคนถอน
อันต้นสูงๆนั่นน่ะเขาตัดออกเบิดเลยเหรอเขา
บอรู้ว่าเขาตัดบ่ตัดออกไอ้แต่ว่าถ้าแกไม่ตัดต้นสนนะ
อืม
เป็นยังเขาจะไม่เข้าไปดึงไว้
บอกเขา
เอายันถือสายไฟเปล่า
ที่ เขาน่าจะตัดแล้วก็เฮียสมยศน่าจะให้คุณโตโอนี่นะ เขามาเอาทั้งเบิร์ดนะ
อ๋อ
มีนายไกรบุตร
บองในแหละง่าย
จากนี้ไกรจริง
ต้องเอาคอหมูมาหมักอีกไหมนี่
ข้อหมูแล้วอันชั้นนะ
เอออายข่อยบ่ได้อยู่กินแล้วอายข่อยฟ้าว
บ่ได้ได้เลย
โอ้ใส่มดแดงเฮ้ยตายเลยน้อง
เอาแล้วมันนี่ละ เอาแล้วมันนี่
แต่มันกินไม่ได้ มดแดงนะ
มันนี่ก็หาลายเติมอยู่เลยมันเอง
ปัญญามนี่ก็มาไว้ๆในเปียง
ตั้ง
โอ้ดีโพเอาสวยแล้วนี่มันก็ได้กิน
อย่างนี้เลย
บ่ไอ้เบิ่ม มาก็จน
ฝน
นี่ว่ะ
มันบ่
อ้าว
ฝนตกมัน
โอ้สั่งแห้งปานนั้นดีเว้ย
ใจอยู่
ไม่กินเบียร์นะมันซื้อไม่กินเองนี่วะ
บอต้องถามอีกคนหนึ่งอยู่ไหนคนหนึ่ง
อ๋อ
เอาแล้วอีกคนหนึ่งมันไหน นะ คนหนึ่ง คุยโทรศัพท์
อันนี้ไอ้ซื้อมาเลี้ยงพี่เหรอ อามซื้อมา ปาด
มาเอาต่อ
ตาตะ เบิดแล้วล่ะ
มาเบิดจังใด
กลับไปหาเมียหน่อย
เด็กหน่อยว่าท่านได้กินนี่ล่ะ
ตอนนั้นมีหอนเมียหน่อย
มันแล้วมาม่า
อ้าวอันนี้อาจารย์เนี่ยมัน อาจารย์กระเบื้องลงมาบอก
นะครับ
นี่อันนี้
ไม่โคเด้อ
อันนี้กับแกล้ม
จะบอกว่าอ้าว
กับข้าวก็อยู่กันนี่ทั้งหมดเลย อ่ะ
ลงไปเลย เอาเราจอดนั่ง
เร็วเร็ว
นี่จอดนี่
เบียร์มา
ข้างๆที่ด่าเออนี่จอดนี่
โอ้ยแปดมือก็ลงมาหอดหรอกเลย
มาพรุ่งนี้ไปแต่เช้าด้วย
ฮะ
พรุ่งนี้ไปแต่เช้านะ
ครับผม
เมื่อไรครับรถดินนี้ยังมีเงิน
ฟังเป่าโปร่ง
อ้าวทอดนั่นแหละ ทอแม่20 บาท
เดี๋ยวเอาไว้ให้เดี๋ยวเอาไว้
เหลือ20 บาท
เดี๋ยวเอาไว้ให้เดี๋ยวเอาไว้ให้
เหลือ20 บาทโยนให้ไป40 บาท
ไม่ค่ากาแฟเดี๋ยวเอาค่าเป่าโปร่งต่างหาก
ยิ้มไปเปยจนแค้วแห้ง
มาสองมัน
นั้น
เฮ้ย
เอ้ยนั่นมันร้องเพลงเหรอ
เอ้ยได้แล้วพุทธนี่ สบายยูทูบแล้วเครื่องเก่าเปิดสู้
มัวแต่รอเอาโทรศัพท์มาก็เลยนาน
ตักที่ตุ้มไปใส่หอนใส่
เลยนานเลยไม่ได้ไปไหน
เพลงเด่นเลย ใส่แม่งยังเดี๋ยว
พี่พึ่งน่ะไม่ได้รีบแต่ลุงเน่น่ะรีบ
ตัดเดือน
เพราะว่าเจ๊ผู้หญิงมาวันนี้เจ๊ใหญ่มาดิ
รอ
เล่นมันก็อยู่คือ
มา
กีเก่า
กลับมาเนาะ
มันก็อยู่คือเก่า
เอามาเอาโทรศัพท์เอาไอ้เสื้อผ้าใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว
แล้วก็มาบ้านมาเอาไฟ
เออไม่เป็นไร
เลยดีกว่า
ไปเข้าสำคัญ
ตอนแรกโจะให้มันได้ยังไม่ได้ระดับนะให้ที่ตุ้มมันไหลลงไป
ผมสลาผมกลับบ้านไปนอนบ้านเลย
ใครด่า
แต่แล้ว เหมือนไม่เห็นเหมือนญาติพี่น้องอีตอยนี่ตอนผมทำงานอยู่หัวหินเนาะ
อืม
ใครด่า
ไม่ตอนผมทำงานอยู่หัวหิน
ไม่ใครว่าอะไร
ไปนั่งกินเบียร์เนาะกลับสาม
เอาไปให้พ่อเบิ้มอย่าเอาไปบ้างนะ
กลับ3 ทุ่มเนาะ
เอาไปให้พี่ช่าง
กลับ3 ทุ่มเนาะด่านี่ด่าผมเนาะผมเก็บเสื้อผ้าผมขึ้นรถไฟกลับบ้านเลย
แซ่บ
เขาจะรออยู่
อ่ะเบิ้มเอา นี่ปักสะเดาอายนี่เอาไป
เรา มันสนใจแล้วนี่คือรถกระบะเลย
แซ่บ
โจ้มันไทยหลุดดีๆเป็นอย่างแล้วใส่กระหันหลังท้ายอ่ะ
อื้อแซ่บ
แต่ขี่รถ
สำเนือหมูป่าไปเลย
เออ
โอ้ยสำนังหมูสำนังหมูหมูป่าก็บอกผิด
เนี่ย
เออ
มัน180 บาท วิธีมาเลยก็บ้านเลยเนาะก็ได้
กับผักกระเดาเดี๋ยวยอดตรงๆสิมันหายากเลยครับนี่
ขี่รถตู้จาก
อยู่นั่นน่ะ
กรุงเทพ
มือบางแรงบาสิเก็บมากเลยคิดพอว่าอันนี้มันมีอยู่ก็เลยบ่เก็บมาดอก เออ
ยอดตรงๆมันหายาก
ที่ว่าจะขี่ครับ
ปูน
หัวหินมาบ้าน
นี่นี่นี่ไอ้เบิ้มนี่อ่ะน้องตามันดันถิ่มอยู่นี่ไม่อยู่นี่ประท่านไหนนี่ดิ
อะไร
บอก
สะเดาต้นนี้นี่ตรงนี้
ตั้งแต่กินสามมือเบิดแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ้าวผู้ใดดัน
โดย
อ๋อเหรอ
สีเขียวปกติแล้ว
โดยไม่พูดดัน
เอาเอาจิ้ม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 เอ้ยเห็นเขากินแซ่บเฮาก็มีความสุขเด้อครับ
นั่นคิดดู หมอ มันเผ็ด มันเป็นเด็กน้อยเลยลูกพี่
เอาเด็กคนก่อนเด็กคนก่อนเอา
เออ มันจังสมบทบาทติ
อืม
เออ
เอา
เอา
ข่อยคนโตเร็ว
อือฮึ
มีเด็กน้อยเนาะแต่เด็กน้อยมันยังหูได้ว่าอั่นอย่ากินเด้อพริกมันเผ็ด
เอ๊ะ เอ๊ะ
เด็กน้อยก็บ่กินแม่นบ่ แต่คนใหญ่นี่ หมุนบ่
กูว่ามันเผ็ดกูยังสิกิน
นั่งที่อยู่หมดมือเลย
หูว่ามันเผ็ดก็กิน
เขาไม่ได้คุยน้ำเจ้า
เออ แซ่บแซ่บ นี่
รายการ
มันอาจจะห้องงานเลยว่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเขาว
โมเมนต์กับแก้มเขา
อันนี้กับเขาวอันนี้กับเขาวอันนี้กับเขาวอันนี้
กับเขาโมเมนต์กับแก้ม
เนื้ออันนี้กับเขาวอันนี้ ต้มกระดูกหมูใส่ ผักกาดดอง ดองเปรี้ยวนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ อร่อยเวอร์วังนะจะบอกให้ ข้าวเจ๊พึ่งก็หุงให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อย
ช่วยว่าแล้วเนาะช่วยแล้วก็ย่างอยู่วะ
นี่ อันนี้
นั่งกิน
น่าจะสุกแล้ว โอเค อ่ะ ยั่วๆกันค่ะทุกคนค่ะ
ยั่วยั่วยั่ว
หลังจากเหนื่อยมาแล้วก็กินให้อร่อย จะได้พักผ่อนอย่างมีความสุข โอเค bye bye ไปกับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ